ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับในช่วงคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักตลอดทั้งคืนนะครับที่จังหวัดภูเก็ตก็ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายจุดไม่ว่าจะเป็นย่านธุรกิจย่านการค้าตั้งแต่กำมะลาป่าตองในยางแม้กระทั่งตัวเมืองเก่าภูเก็ตเองก็ถูกน้ำท่วมสูงครับ นี่ครับภาพที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับฝนตกหนักตั้งแต่คืนที่ผ่านมาแล้วก็ส่งผลให้เขตเทศบาลนครภูเก็ตถูกน้ำท่วมสูงครับโดยเฉพาะบริเวณแลนด์มาร์คย่านเศรษฐกิจเมืองเก่าภูเก็ตอย่างนี่คือภาพตอนเช้านะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าพระสงฆ์เนี่ยต้องเดินลุยน้ำออกมาบิณฑบาตนะครับ นอกจากนั้นหลายๆจุดอย่างเช่นแยกธนาคารชาร์เตอร์ถนนเทพกษัตรีตัดถนนกลางซึ่งเป็นย่านเมืองเก่าอาคารเก่าชิโนโปรตุกีสบริเวณวงเวียนหอนาฬิกาก็มีน้ำท่วมสูงเช่นเดียวกันประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่ง เมตรรถเล็กก็อาจจะสัญจรด้วยความยากลำบากหน่อยนะครับฝนที่ตกเป็นอิทธิพลมาจากพายุดิเปรสชันนะครับแต่ว่าในช่วงเช้าล่าสุดอัปเดตตอนนี้น้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับแล้วก็ขณะที่บางจุดก็มีปัญหาในเรื่องของดินถล่มด้วยเช่นเดียวกันมีรายงานว่าพื้นที่หาดป่าตองตำบลป่าตองอำเภอกระทู้มีน้ำท่วมถนนอยู่เหมือนกันนะครับทำให้จักรยานยนต์รถที่จอดอยู่ตามริมถนนเสียหายเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตองกำลังเร่งระบายน้ำ ไม่ต่างจากที่กำมะลาครับก็มีน้ำไหลลงมาจากบนเขาแล้วก็ถนนสายเข้าเมืองภูเก็ตตอนนี้การจราจรเริ่มติดขัดแล้วเช่นเดียวกันครับ